สั้นๆง่ายๆเลยสำหรับกรณีศรีสุวรรณจรรยานักร้องอันดับหนึ่งของประเทศไทยถูกจับคาบ้านพร้อมภรรยา อันเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันศรีสุวรรณจรรยาบอกว่ามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สอบไปในทางทุจริตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาจะร้องเรียน ถัดมาอีกหนึ่งวันก็มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ประกอบกันด้วยตำรวจปปปและปปชไปล้อมบ้านศรีสุวรรณจรรยานักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่ปทุมธานี แล้วมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอาเงินใส่ซองห้าแสนบาทส่งให้กับเมียศรีสุวรรณจรรยา เงินจากมือเมียศรีสุวรรณจรรยาไปสู่ศรีสุวรรณจรรยาปุ๊บเจ้าหน้าที่รวบตัวทันทีคาบ้านพักศรีสุวรรณไหวตัวทันโยนซองเงินออกข้างบ้านตำรวจไปตะครุบทั้งซองเงินและศรีสุวรรณจรรยาจับขึ้นรถถามว่าจะพูดอะไรไหมศรีสุวรรณไม่ตอบแล้วก็พาไปสอบปากคำแล้วเมียศรีสุวรรณถูกแยกไปสอบอีกที่หนึ่งในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งไปที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลแล้วไปจับกุมเจ๋งดอกจิกหรือยศวริศชูกล่อมเจ๋งดอกจิกนี้อยู่ในคณะทำงานของพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงานและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วในขณะเดียวกันที่มีการประชุมกันของคุณพีรพันธ์และรวมไทยสร้างชาตินางสาวพิมพ์ณัฐฐาจิรพุทธิภาคซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสเขตหนึ่งอุตรดิตถ์รวมไทยสร้างชาตินั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้ไปช่วยในเขตสิบเอ็ดซึ่งมี สองสาม จังหวัดในภาคอีสานการช่วยนี้หมายถึงว่าการช่วยดูแลพี่น้องประชาชนว่าทุกข์สุขเป็นหรือไฉนอย่างไรในช่วงเวลาเดียวกันเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงเย็นเป็นช่วงเวลาที่มีการจับกลุ่มสามจุดจุดที่หนึ่งบ้านศรีสุวรรณจรรยาจุดที่สองจับเจ๋งดอกจิกกลางทำเนียบรัฐบาลและพิมพ์ณัฐฐานั้นเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก บอกว่าจะสู้คดีส่วนพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคบอกว่าจะพาเจ๋งดอกจิกกับพิมพ์ณัฐฐาไปให้ตำรวจตำรวจจับเจ๋งดอกจิกซะก่อนส่วนพิมพ์ณัฐฐายังคงเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์และยังไม่ได้เปิดเผยโฉมหน้าว่าจะไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อไหร่เรื่องนี้มีเรื่องสินบนจากสามล้านต่อรองหนึ่งล้านห้าจ่ายไปรอบแรกแสนสี่และรอบที่สองห้าแสนจับได้คาบ้านศรีสุวรรณจรรยาข่าวร้อนข่าวแรงข่าวใหญ่ในวันนี้ค่ะ